เอฟซีแตกฮือนางเอกดังซบไหล่เวียร์ออร่าความหวานฟุ้งเวอร์ น่าจะใกล้ได้ชมกันเต็มที่แล้วสำหรับผลงานละครเรื่องใหม่ของพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารสอย่าง กรงน้ำผึ้งซึ่งเรื่องนี้หนุ่มเวียร์จะประชันบทบาทกับพระพายรมิดานางเอกรุ่นน้องช่องเดียวกัน ล่าสุดมีการปล่อยภาพล่าสุดของพระนางออกมาให้ชมกันแล้วซึ่งเป็นภาพที่สาวพระพายนั่งซบไหล่หนุ่มเวียร์โชว์ โชว์เคมีฟุ้งๆทะลุจอด้านชาวเน็ตแห่เม้นหลังเห็นภาพบอกว่าเคมีดีมาก อดใจรอชมไม่ไหวแล้ว นางเอกน่ารักเคมีกับเวียร์ดีมาก และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับพระพายมีชื่อจริงว่ารมิดา ธีรพัฒน์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีอินสตาแกรมพระพายรามิดา มีผลงานการแสดงมาแล้วหลายเรื่องอาทิเกิดเป็นกา ดอกหญ้าในพายุและที่เพิ่งลาจอไปก็คือละครฟ้ามีตะวันคู่กับโดนัทภัทรพลส่วนผลงานที่กำลังถ่ายทำคือ กรงน้ำผึ้งและเพลิงกินรี